สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Team Training Podcast นะครับ เล่าสู่กันฟังในทุกๆเรื่องรอบตัวของคุณครับ วันนี้เช่นเคยครับ อยู่กับผมเอวัชรินทร์ครับ
แล้วก็ผมนำสาทัศน์ครับ
ครับ แน่นอนครับว่าวันนี้เราก็เดินทางมาถึงใน อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับ วันนี้ครับคุณนำเราจะมาพูดถึงในเรื่องของรูปแบบการศึกษาในอนาคต
ครับ นะแต่ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่ามันมาจากมุมมองของเราทั้งสองคน
ใช่ครับ เพราะว่าแน่นอนว่าอย่างที่เราทราบแล้วครับว่ารูปแบบการศึกษาเนี่ยนะครับมันมีมากมายหลากหลายอย่างแหละทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์มุมมองเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโลกทุกอย่างมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะแล้ว
ใช่ครับ จากสถานการณ์ตัวโควิดนะครับทำให้ว่าวันนี้การเรียนรู้ของเราเนี่ยอาจจะต้องปรับจะต้องเปลี่ยนของลูกของหลานเราด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าคือผมต้องย้อนนิดนึงว่าการศึกษาของเอ่อในประเทศไทยนะ อันนี้คือในมุมมองเราสองคนนะซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็มองอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
อย่างอย่างเช่นตอนที่เราย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ สามสิบ ปีอะตอนที่เราเรียน
อืมตอนเราเรียน <laughs> ใช่
ตอนที่เรียนตอนมหนึ่งนะครับ ก็คือว่า
อ่าเรียนมัธยม
รูปแบบการเรียนหนังสือคุณนำ
ครับ
มันมันเหมือนประมาณว่าเราไปโรงเรียนเสร็จปั๊บอ่ะเราก็เรียนทุกๆวิชาโดยเอ่อผ่านการอ่าน
อ่า ถูกต้องครับ
อ่ะโอเค เพราะว่า
อ่าการสอนของคุณครู
ใช่เพราะด้วยเทคโนโลยีที่จำกัดตอนนั้นน่ะมันถึงเป็นมันเป็นอย่างนั้นอยู่
มันไม่มีคำว่าเทคโนโลยีเลยครับ
ใช่
<laughs> คุณเอ๋จำได้ไหมครับ ตอนนั้นน่ะเรามักจะมีคำพูดติดปากว่า เออ เขาบอกว่า เขาบอกมาอย่างนั้นเขาบอกมาอย่างนี้
เขา ผมเคยถามแม่นะไอ้เขาเนี่ยมันคือใครวะ
เออ นะ
ไม่มีใครตอบได้
ไม่มีใครตอบได้นะ เออ แล้วเราก็มักจะมาคนที่เป็นพวกวัยที่แบบ สามสิบ ใกล้ๆ สี่สิบ ของเราเนี่ยนะฮะ
เออ
ก็จะพูดว่า เออ เขาอ้างว่า เขาบอกว่าอย่างนั้นบอกว่าอย่างนี้นะฮะเพราะว่ามันเกิดจากการเรียนรู้ของพวกเราที่ได้รับว่าคุณครูเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังอย่างนี้
ใช่ อ่าใช่
เราเลยถ่ายทอดเป็นอย่างนั้นไปนะฮะไม่ไม่ค่อยได้ค่อยเถียงครูเท่าไหร่
อ่าครับผม ใช่แต่ประเด็นครับก็คือว่าสามสิบปีที่แล้วเราเรียนยังไง
ครับ
ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เชื่อผมเถอะครับมันก็ยังคงเป็นตำราที่ไม่ต่างจาก
ครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยถูกต้องไหม
ไม่ต่างจาก คือไม่ต่างจากในอดีตนะครับผมเชื่อว่าคุณเรียนเอ่อสังคมภาษาไทยทุกอย่างอ่ะโอเคมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกันอย่าง
ครับ ในบริบทบางอย่าง
ใช่อ่ะที่ผมจะไม่ผิดก็คืออย่างเช่นบางวิชาเนี่ยมีการเรียนให้มันเร็วขึ้น
อ่า ครับ
อ่านะครับนู่นนี่นั่นแต่ประเด็นก็คือว่าเรายังคงยึดเป็นรูปแบบการเรียนเหมือนเดิม
อ่า ถูกต้องเลยครับผม
นะครับ ซึ่งนะครับซึ่งบางคนมองว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันเป็นข้อเสียแบบประมาณว่าเรียนเล่มเดิมไปเจอทำไมแต่เอาจริงๆนะถ้ามันมีอีกมุมมองหนึ่งก็คือว่าคุณจะได้ในเรื่องของสังคม
อืม ใช่ครับ แต่ว่าเราพวกเราต้องขอออกตัวก่อนนิดนึงนะครับ ว่าอันเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะฮะ
ใช่
เรากำลังจะพูดถึง mainstream กันซะส่วนใหญ่นะครับ
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีโรงเรียนทางเลือกเกิดขึ้นนะฮะเป็นการเรียนการสอนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
เยอะเยอะมาก ใช่
แล้วเราจะเว้นว่างไว้ตรงนั้น เราจะไม่พูดถึงเขา แต่เราจะพูดถึงในมุมของโดยรวม
อ่า โดยรวมภาพรวม
โดยรวมภาพรวมนะครับ โอเค
ใช่
นะฮะ
นะครับ
ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปเลยเนาะเด
ใช่มันไม่เปลี่ยนแปลงบางคนบอกว่าเฮ้ยการศึกษาในอดีตเนี่ยเออมันต้อง กับปัจจุบันไม่ต่างกันคือไปเรียนเรียนหนังสือเรียนเล่มเดิมตำราเดิมครูสอนให้ท่องจำ
อ่า
แต่ผมมองว่ามันจริงๆมันมีมุมมองดีนะ
ครับ
อีกมุมมองหนึ่งก็คือว่าคุณได้ไปเจอเพื่อนๆคุณได้ไปเจอสังคมแล้วก็รู้จักการใช้ชีวิตในสังคม
อ่าใช่ อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
รู้จักอยู่ในกฎระเบียบ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือสำคัญ
ครับ
มันเป็นสิ่งที่คนไม่มองด้วยอ่ะพูดจริง
ครับผมใช่ถูกต้องครับแล้วก็ในการที่เราฝ่าฟันในการตื่นนอนไปทุกๆวัน
ๆใช่
นะฮะเอ๊ะแล้วมันเป็นการทำอะไรซ้ำๆนะฮะทำอะไรเดิมๆเนี่ยแต่ว่ามันมีการของการอ่าเขาเรียกว่าอะไรฮะการผ่านบททดสอบแต่ละช่วงของมหนึ่งมสองมสามขึ้นไปใช่ไหมฮะเราก็จะต้องมีการทดสอบไปเรื่อยๆไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นการท้าทายเอ่อความคิดความสามารถของเราอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน
อืม ใช่ ใช่นะครับอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบการศึกษาตัวเอ่อในอดีตนะครับแต่ทีเนี้ยนะครับ
ครับ ในในอดีตครับ
หลายหลายที่ปัจจุบันอย่างเช่นคุณนำก็เคยไปอยู่เอ่อเรียนที่อเมริกาผมก็เคยไปไปเป็นบางช่วงนะครับ
ปัจจุบันอืม โอ้ตอนนี้สถานการณ์เอ่อการรูปแบบการศึกษาที่นู่นเปลี่ยนไปเยอะครับคุณเอ
เป็นยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้นะครับทั่วโลกเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเอ่อนักศึกษาเนี่ยนะครับที่ไปเรียนที่อเมริกาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นนักศึกษาต่างประเทศนะฮะเกือบ
อ่านักศึกษาต่างประเทศหมดเลย
ใช่ครับเกือบประมาณเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่เป็นนักศึกษาต่างประเทศแล้วนักศึกษาต่างประเทศนะ เป็นเขาเรียกว่าถ้าเกิดในมองในมุมของธุรกิจการศึกษาของอเมริกานะครับชอบมากนักศึกษาพวกนี้เพราะเขาต้องจ่ายค่า
อืม
tuition แบบเต็ม steam อ่ะเขาไม่มีส่วนลดการศึกษาแม้ว่าคอร์สอะไรคอร์สหนึ่งนะฮะไม่เหมือนคนที่อยู่ในประเทศเขาจะมีส่วนลดการศึกษานู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่านักเรียนต่างชาติอย่างพวกเราเนี่ยนะฮะจ่ายเต็มเท่านั้นเลย
อ่า ใช่ อืม จ่ายจ่ายเต็ม ใช่ใช่ผมยังจำได้ว่าตอนที่ไปเนี่ยโอ้มันคือถ้าไปเรียนโรงเรียนรัฐบาลเขาไม่ให้ไปเรียนนะเขาต้องไปให้ไปเรียนเอกชนเพราะว่าจะไปแย่งที่เขา
ถูกต้อง ถูกต้องครับและแต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยการปิดพรมแดนด้วยการปิดประเทศเนี่ยทำให้นักศึกษาเนี่ยทั้งหมดที่เป็นต่างประเทศเนี่ยต้องถอยกลับไป
ก็เลยต้องให้เรียนเอกชน อืม
นะครับผมจำได้ว่าเอ่อนักศึกษาที่มีปริมาณมากที่สุดของของอเมริกานะครับเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากเกาหลีใต้
โอ้เกาหลีใต้อ่า
นะครับเกาหลีใต้ครับฮะแล้วก็มาจากจีนนะฮะรองรองลงมาก็มาจากอินเดีย
อ่า อ่าครับผม
นะครับแล้วก็อาจจะมาจากอิสราเอลด้วยนะฮะแล้วส่วนคนไทยเราก็ค่อนข้างน้อยนะครับตอนนั้นนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยภาคเรียนที่เป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยในมุมกลับกันเนี่ยเขาก็จะไม่ได้รับรายได้จากนักศึกษาพวกนี้
อืม ครับ อืม
นะฮะซึ่งเป็นรายได้หลักของเขาเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับรายได้ของทางมหาวิทยาลัยเนี่ยที่ขาดไปนะครับก็คือค่าใช้จ่ายอื่นๆเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายทางเอ่อรายได้ทางอ้อมครับไม่ใช่ค่าเรียนเล่าเรียนนะฮะค่าเล่าเรียนเนี่ยเป็นรายได้ทางตรงแต่รายได้ทางอ้อมเนี่ยก็คือค่าหอพัก
ครับ ครับ ค่าหอพัก
ค่าอาหาร
อ่า
ค่าทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นของนักศึกษา
ครับ อืม
คำถามคือณวันนี้นักศึกษาไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยแล้ว
อืม
ไม่จำเป็นต้องเช่าหอพักแล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารแล้วแล้วก็ทำกิจกรรมเนี่ยก็ไม่มีแล้ว
อ่าถูก อ่า ครับ
รายได้ทางอ้อมของมหาลัยก็หายไปเหมือนกัน
หายไปเลยเหมือนกัน
ใช่ครับโอ้โหแล้วตอนนี้เนี่ยการศึกษาของทางอเมริกาเนี่ยทุกๆมหาวิทยาลัยเนี่ย บางมหาวิทยาลัยก็เตรียมตัวไว้แล้วในการสอนออนไลน์แต่บางมหาวิทยาลัยไม่มีฮะต้องแบบฉุกละหุกมากนะครับแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเอ่อทางมหาลัยเนี่ยต้องเลยต้องโดนบังคับให้ทุกวิชาเนี่ยเปิดเป็นคอร์สออนไลน์เกิดขึ้น
อืม เปิดเป็นคอร์สออนไลน์เกิดขึ้น
ถูกต้องฮะข้อดีก็คือ
อืม
คุณสามารถจ้างอาจารย์คนเดิมได้อยู่
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ข้อเสียคือไม่มีใครมาเรียนต่อหน้าอาจารย์ละเขาจะต้อง
อืม
นักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้องไปเรียนบนระบบเกือบหมด
บนระบบอ่าถูก่ใช่
ใช ครับนะแล้วแล้วที่สำคัญก็คือข้อดีอีกนิดนึงนะฮะก็คือว่าหนึ่งอาจารย์เมื่อก่อนนะครับถ้าเกิดอยู่ในห้องเนี่ยเขาจะรับเขาจะมีข้อจำกัดว่าเอ่อนักเรียนแต่ละคนจะจุได้ประมาณห้องนึงไม่เกินร้อยคนเดี๋ยวห้องใหญ่เลยนะฮะไม่เกินร้อยคนแต่ปัจจุบันเนี่ย หนึ่งวิชาสามารถขยายได้มากกว่านั้นเพราะว่าเป็นเป็นการเรียนออนไลน์ถูกไหมฮะดังนั้นมหาวิทยาลัยก็เลยใช้จุดเนี้ยฮะมาใช้คือจ้างอาจารย์น้อยลง
อืม อ่า ครับ
แล้วก็รับนักศึกษามากขึ้น
อ่าใช่นั่นก็คือว่ารูปแบบอ่ะมันจึงค่อยๆเริ่มเปลี่ยนไป
<laughs> ใช่ใช่ใช่
นะครับ จากเรียนจากที่เรียนท่องจำอ่ะคือปัจจุบันเนี่ยนะครับอ่ะอย่างขออนุญาตเล่าให้ฟังแล้วกันที่
ครับเชิญครับ
ที่เมืองไซราคิวส์นะครับที่อ่าญาติผมอยู่
อืม อ่า
นะครับ
เมืองซาราคิวนี่รัฐอะไรนะฮะรัฐนิวยอร์กอ่านิวยอร์กอืม
นิวยอร์กอ่าใช่ติดกับบัฟอ่าบัฟฟาโลแหละครับก็คือการเรียนของเขาเนี่ยตอนนี้คือเด็กๆทุกคนเขาบังคับนะครับคือต้องเป็นการ
ครับผม
ซื้อ iPad ซื้อ iPad มา
เหรอเหรอเหรอเพราะคือผู้ปกครองต้องลงทุน
ใช่ ผู้ปกครองคือต้องลงทุนซื้อ
อ๋อ
iPad นะครับซื้อ iPad แต่บางโรงเรียนอ่ะโอเคที่มันก็จะรวมอยู่ในค่าเทอมเลยเพราะว่าไม่ได้เป็นซีรีส์เดียวกัน
ครับ อ๋อ
นะครับแต่ทีนี้ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเขายังให้เด็กไปโรงเรียนอยู่
ฮะ
ยังให้เด็กไปโรงเรียนอยู่ยังไม่ยังไม่
อืมยังไม่ได้ล็อกดาวน์อยู่ที่บ้าน
เอ่อไม่ใช่ผมย้อนไปเมื่อสักเมื่อสัก
ก่อนที่จะมีอ๋อก่อนที่จะมีไวรัสระบาดโอเค
อ่ะ ก่อนที่จะไปคือรูปแบบ รูปแบบเขาก็คือว่าเด็กอ่ะจะถือ iPad ไปหนังส่งหนังสือตำราไม่มีแล้วเพราะว่าทุกอย่างจะถูกดาวน์โหลดเป็น
ครับ
พี ดี เอฟ ลงข้างในแล้วคือเขาจะมีการจะทำเป็นแอปพลิเคชัน
อ๋อ
แล้วคือเป็น section ทุกอย่างส่งการบ้านก็คือส่งผ่านทางอีเมล
ครับ
ที่มัน assign ของโรงเรียน
อันนี้เด็กอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุอายุปปหนึ่งปสอง
ฮะ <laughs> เหรอฮะอ๋อ
อันนี้เรื่องจริง ปหนึ่งปสองเคยแต่นั้นก็คือว่านอกจากเรียนผ่านทาง
โอ้โห
iPad แล้วเนี่ยนะครับคือพอเมื่อมาถึงบ้านเสร็จปั๊บเนี่ยเขาเรียนแค่ครึ่งวันพอมันครึ่งวันเสร็จปั๊บเนี่ยอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าคือเขาอ่ะเออเป็นการ
ครับ
คุยกัน homeschool ครูก็จะ call call เอ่อ
อ่า
call ผ่านทางแอปพลิเคชันน่ะอ่ะของโรงเรียนปั๊บมาก็จะเจอกับลูกศิษย์คุยสักห้าที
ครับ ครับ อืม
คุยกับผู้ปกครองถึงเรื่องเด็กอะไรประมาณนี้อ่ะอัปเดตกันผมว่า
อืมคล้ายๆอัปเดตกันอ๋อครับครับครับ
ผมมองว่ามุมมองนี้มันก็เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจ
เหมือนเขาค่อยๆปรับไปเหมือนเขาค่อยๆดึงเทคโนโลยีมาใช้
เขาก็ค่อยปรับ ใช่คือเขาจะไม่หักดิบแบบประมาณว่าอ่ะโอเคเฮ้ยมี
อืม
iPad อันเดียวแล้วอยู่ที่บ้านพอเขาไม่ฮะแต่คือเขาจะเอาทุกหนังสือทุกอย่างเอ่อลงใน
อืมอืมอืม
iPad เสร็จแล้วก็คือให้เด็กเอาแค่
อ่า
iPad ไปเท่านั้นแล้วก็ชุดกีฬานะเพราะคือเขาต้องมีการเล่นกีฬาอยู่แล้ว
อ่า ครับครับครับ อ๋อครับ
นะครับซึ่งเหตุผลที่เขาทำอย่างนี้ก็เพราะบอกว่ามันมันทำให้หนึ่งก็คือว่าเด็กเขามีสังคมสองก็คือว่าเด็กได้อยู่กับเทคโนโลยีที่มันกำลังรุดหน้าไป มากขึ้นด้วย
ครับ แต่ว่าผมก็ค่อนข้างเชื่อว่าเขาคงต้องมีการล็อกแอปพลิเคชันบางอย่างหรือว่าล็อกช่องทางบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะเล่นได้ผ่านทาง
ใช่ ล็อกเลย
iPad เครื่องนั้น
ใช่อย่างไอ
นะฮะเพราะว่าเด็กเนี่ยก็อย่างที่เราพวกเรารู้กันว่า
โอ้โหสนเนี่ยไม่สน
และ และที่สำคัญก็คือว่าถ้าถ้าถ้าเราไม่มีการห้ามอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็จะแหกกฎอยู่เสมออยู่แล้ว
ถูกต้อง
นะครับเราผมก็ค่อนข้างเชื่อว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นเหรียญเหมือนเหรียญสองด้านนะฮะ
นั่นแหละครับ ใช่
นะฮะเราขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ในด้านไหน
ครับทีนี้ครับเมื่อเมื่อย้อนมองประเด็นในการศึกษาของไทยนะครับผมเชื่อว่าหลายที่เปลี่ยนแล้วแต่ตอนนี้
ถูกไหมฮะ ครับ ครับ
หลายที่กำลังถูกบังคับให้เปลี่ยน
โอ้ไอคนที่ถูกบังคับนี่แหละครับคุณเอ๋
กำลังถูกบังคับให้เปลี่ยน
ที่ที่ยังคือเขาคือโดยปกติแล้วเนี่ยเทคโนโลยีนะครับคุณสามารถซื้อได้เลยวันนี้นะฮะแต่ข้อจำกัดของเขาคือคุณซื้อมาแล้วคุณรู้ไหมว่าเอามาทำอะไรนะฮะปกติแล้ว
ถูก
mindset ตรงนี้ต้องถูกสร้างก่อนก่อนที่จะซื้อด้วยซ้ำแต่ตอนนี้เขาบังคับให้ซื้อมาใช้แต่ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของมันที่แท้จริงเอามาทำอะไร
ใช่ อืม คืออะไรถูกต้อง
ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวฉันมีก่อนเพื่อไม่ให้โดนว่า
อืม
ถูกไหมฮะโรงเรียนมีก่อนเพื่อไม่ให้ผู้ปกครองคนอื่นมาบอกว่าโรงเรียนนู้น
ไม่มีอ่า
ไม่มีอ่าใช่น่าสนใจนะฮะตรงนี้
ใช่ ดังนั้นก็คือว่าตอนนี้หลายหลายโรงเรียนนี่คือกำลังเริ่มที่จะปรับตัวโอเค กลายเป็นตอนนี้นะครับก็คือว่าทุกโรงเรียนเนี่ยแม้ว่าจะเปิดเรียนวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็จริงแต่ประเด็นก็คือว่าโอเคมันอาจจะเลื่อนไปอีกหรือว่าจะ
ครับผม
ยังไงก็ตามแต่
คือใช่ครับตรงนี้เราเราไม่สามารถคือตอนนี้ฮะเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่สามารถใช้เขาเรียกว่า playbook เล่มเดิมได้
ใช่
เราต้องโยน playbook เล่มนั้นเนี่ยที่ในอดีตเนี่ยทิ้งไปเลย นะฮะแล้วต้องปรับเปลี่ยนอย่างที่คุณเอ๋บอกคือไม่แน่ว่าจะเปิดหนึ่งกรกฎาคมหรืออาจจะเลยไปกว่านั้น
ใช่ดังนั้นก็สิ่งที่โรงเรียนหลายโรงเรียนปรับตัวอันนี้อันนี้อันนี้คือเท่าที่ผมทราบมาว่าผมก็อยู่ในวงการศึกษานะครับ
อืม ครับ
เขาตอนนี้คือเขามีการ ให้อาจารย์ทุกคนเนี่ย
ครับ
สอนการใช้โปรแกรม
อ๋อ
การใช้โปรแกรม เรียนที่บ้าน เรียนที่บ้าน
อ๋อครับครับครับอ๋อครับ
นะครับเรียนที่บ้านเพราะตอนนี้ทุกที่เอ่อแต่พวกอาจารย์ประถมเนี่ยตอนนี้คือยังต้องเรียนรู้อยู่แต่พวกถ้าเป็นอาจารย์ในระดับมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยนะที่ผมรู้จักเกษตรศาสตร์เอ่ยที่นู่นที่นี่เอ่ยอาจารย์บางคนนะครับตอนนี้แม้ว่าจะปิดเอ่อแม้ว่าคือจะถูกเอ่อไม่ให้ไปสอนก็ตามตอนนี้คือเขาสอนผ่านทางเอ่อแอปพลิเคชัน
ครับ
Zoom
แอปพลิเคชัน Zoom อ๋อโอเค
อ่าใช่โอเคซึ่งซึ่งเราเข้าใจได้เพราะว่ามันมันเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชันที่เหมาะกับการสอนตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับแล้วมีผมมีเทคนิคนิดหนึ่งนะฮะตอนนั้นเนี่ยผมได้ไปเจอว่าการที่จะเริ่มต้น meeting นะครับอาจารย์ส่วนใหญ่เขาใช้เทคนิคนี้ที่ต่างประเทศนะฮะเขาจะทำการทักทายนักเรียนก่อนครับคุณเอ๋
อืม อ่า
ว่าอ้าวนายคนนั้นเป็นยังไงวันนี้เอ่อเด็กหญิงคนนั้นเป็นยังไงนะไอ้การทักทายเชื่อไหมครับมันส่งผลให้นักเรียนเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรอะ get attention นะครับ
ครับ
จะตื่นตัวตลอดเวลาการเรียนมากเพราะว่าเวลาเราเรียนออนไลน์เนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราไม่รู้เลยว่าผู้ฟังหรือว่านักเรียนเนี่ย เขาได้เรียนตามที่เราพูดหรือเปล่า
ใช่
นะฮะไอ้ตรงนี้สำคัญมากนะฮะครับ
ใช่ ผมเล่าให้ฟังนิดนึงครับตอนนี้เอ่อ คือการการศึกษามันเปลี่ยนแปลงมากแล้วตอนเนี้ยยังมีมหาวิทยาลัยหนึ่งนะชื่อสถาบันปัญญาภิวัฒน์
อืม
ตอนเนี้ยคือเขามีการจัดห้องห้องห้องหนึ่งไว้เป็นห้องสำหรับการสอน
อ๋อครับ ของ ซี พี
ใช่
อ่า
จัดห้องสำหรับการสอนเลยนะครับย้ำว่าเป็นห้องสำหรับการสอนโดยเฉพาะเลย
ครับ อืมอืมอืม
เพื่อที่อ่าโอเคให้อาจารย์แต่ละท่านมานั่งอยู่ซิทอินอยู่ในห้องนี้แล้วคือก็สอนผ่านทางออนไลน์
ครับผมอืม
นะครับซึ่งซึ่งผมมองว่าตอนนี้ทุกอย่างคือกำลังจะเปลี่ยนไปการ อนาคตนะครับเราอาจจะไม่ได้เห็น เด็กๆเนี่ยมาอยู่กันเกินห้าวันอ่ะอยู่แค่ประมาณสามวัน
ถูกต้องครับ
อีกสองวันเรียนหนังสือเป็นไปได้ทุกอย่างหมด
โดยรายละเอียดเนี่ย แต่ว่าเราต้องอย่าลืมว่าการเรียนการสอนทางไกลลักษณะเนี้ย ผมนี่คือมุมมองส่วนตัวนิดนึงนะครับคุณเอ ผมค่อนข้างเชื่อว่าเราอะสามารถส่งกันได้เฉพาะความรู้
ใช่
นะฮะ แต่การสอนในเรื่องของการไปโรงเรียนเนี่ย มันไม่ใช่สอนเฉพาะความรู้เท่านั้น หรือความฉลาดเท่านั้น
ครับ ใช่
เราอยากจะให้เด็กของเราเนี่ยมีการความยืดหยุ่นในอารมณ์นะฮะ
อืม
เราอยากให้เขาเวลาเจอสถานการณ์เนี่ยเขาสามารถที่จะอดทนอดกลั้นได้นะครับ
อ่า
แล้วสิ่งที่สำคัญคือเขาทำยังไงให้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถที่จะมีคำถามเกิดขึ้นตลอดเวลา
ถูก
การเรียนการสอนอย่างในอดีตที่คุณฟังอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ผลละ
ครับ
นะครับ ทำยังไงให้เด็กเกิดความสงสัย
อืม
ตรงนี้ฮะยังเป็น question mark อยู่ แล้วคุณจะทำยังไงให้เด็กเนี่ยเขาเนี่ยมีความอดทนอดกลั้นนะฮะ
ครับ
แล้วทำยังไงให้เด็กเนี่ยเขาสามารถที่จะ compromise แล้วก็ทำงานเป็น cooperation ได้
ครับ
นะครับ กับเพื่อนร่วมงานเขานะครับ
อืม
เพื่อนร่วมทีมเขา เพราะว่าทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยมันจะเป็นทักษะที่เราที่เด็กๆของเราเนี่ยจะเอาไปใช้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
อืม
นะครับ สิ่งนี้ครับ iPad เนี่ยเราสอนกันแค่ความรู้ความความฉลาดอย่างเดียวไม่พอ
ครับ ใช่
โจทย์นี้เรายังตีไม่ออกว่าเราจะสอนความฉลาดทางอารมณ์ผ่านทางเทคโนโลยีพวกนี้
อืม
ได้ยังไง
ได้ยังไงใช่
นะฮะ ตรงนี้ก็ฝากไว้เป็น question mark เอาไว้ก่อน
ใช่ครับผม
นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดพวกเรามีมุมมองอะไรที่น่าสนใจแล้วก็อัปเดตเนี่ย เดี๋ยวครั้งหน้าๆ เดี๋ยว episode หน้าๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันอีกทีนึง
ใช่ครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามฟังนะครับ
นะครับ
The Team Training Podcast นะครับเล่าสู่กันฟังในทุกๆเรื่องรอบตัวของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเอวัชรินทร์
ครับผม และผมนำสหรัฐครับ
ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ